สวัสดีครับ ช่างรถมือสองราคาถูก ภูมิใจนำเสนอ NISSAN CEFIRO A32 ตัวนี้เจ้าของมือเดียวนะครับ รถสวยมาก เป็นเกียร์ออโต้ครับ รถมือเดียวนี่ไม่เคยติดแก๊สเลยครับ เครื่องยนต์เดิมๆครับ ช่วงล่างดีมาก ภายในสวย เบาะยังสะอาดสะอ้านเลยนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับ ตัวถังก็สวยครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลขับทางไกลได้สบายเลย ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหา สามารถดูรถได้ที่เขตคันนายาวนะครับ กรุงเทพมหานคร ท่านใดที่กำลังมองหา CEFIRO รุ่นนี้อยู่ก็อย่าได้พลาดเลยนะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ เจ้าของรักษาดี เจ้าของมือเดียวด้วยครับ สนใจก็ลองติดต่อไปหาเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ